ต้องต้องกินตำป่านะฮะรีวิวตำป่ากับนานเนาะ
ครับผม
นานค่อนข้างจะชอบกินตำป่าใช่ไหมครับตำป่าเดี๋ยวเราจะสั่งตำป่ามากินด้วยนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวก่อน
ครับ เอา เนี่ยพี่เขามาจากไกลมาจากจังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ตครับ
ทั้งทีนะครับพี่เขาเป็น เอฟ ซี ผมนะครับช่องเนี่ยเพจของ ของเพจของพี่เขาชื่อว่าลองของกับโต
ลองของกับนายโต
ลองของกับนายโตนะครับเนี่ยวันนี้ ผมก็ได้มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ชวนพี่เขามากินพี่เขาอยากจะลองกินว่าก๋วยเตี๋ยวกาฬสินธุ์มันจะอร่อยแค่ไหน นะครับก็มาดูกัน วันนั้นก็พาผมไปกินพิซซ่าแล้ว <laughs> เนี่ยคลิปนี้พามากินก๋วยเตี๋ยว ผมแนะนำให้มาร้านนี้เลยนะครับก็อร่อยดี นะรสชาติ
ทุกคนคือ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยมากนะครับ
เตี๋ยวไก่ครับใช่น่องไก่ก็ใหญ่ๆเอง
น้ำซุปร้อนๆน้ำซุปเข้มข้นนัวๆเลยนะฮะแล้วก็มี
ครับใช่
อร่อยกลมกล่อมดีนะครับ
ครับผมใช่ครับผมอืม
ของเขาพิเศษก็คือมีตรงนี้
ใช่
มีเลือดให้ด้วยนะครับมีเลือดให้ด้วยนะครับ
ครับใช่
ปกติมามาบ่อยไหมครับร้านนี้
ร้านนี้แหละครับก็ไม่ค่อยบ่อยครับแต่ว่า ผม นานๆทีครับครั้งหนึ่ง นะครับนานๆทีครั้งหนึ่ง นะครับ
แต่อร่อยใช่ไหม
อืม รสชาติมันก็ใช้ได้พี่ เคยกินครั้งแรกติดใจก็แบบว่ามันเข้าท่าดี
อืม ไม่ไม่อร่อยอร่อยครับอร่อยผมรู้ว่าอร่อย
ครับอืม อืม
ที่ขาดไม่ได้เลยคือตำป่านะคนเดี๋ยวเราจะมากินตำป่ากับนายอั๋นนะ เนี่ย
อืม ตำป่าก็
ต้องชิมตำป่าด้วย
มีตำป่าด้วยอืมมาดูครับเนี่ยเนี่ยตำป่า
นะครับตำป่า ตำป่าก็มีผักดองใช่ไหม
ครับใช่
มีผักกาดดองมีหอยเชอรี่นะครับ
อ่า อืม
อืม
ครับผมอืม
อร่อยนะ
เลยครับ
อร่อยมาก
ครับเอาเลยพี่เดี๋ยวผมกินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวกินด้วยกันกินกับทั้งไอ้ก๋วยเตี๋ยวทั้งอันนี้ อืม
อร่อยครับ
ครับผม
ต้องกินก๋วยเตี๋ยวก่อนใช่ไหม
ก็น่าน่าจะอร่อยเข้าท่า ถ้ากินสับกัน กินปนกันแล้วคงไม่ไหวอ่ะ อืม ตีนไก่เขาก็สุดยอดมากเลย
มีน่องไก่ด้วยนะ
โคตรสดน่องไก่ก็ใหญ่มาก
มีน่องไก่ใหญ่ๆเปื่อยๆอย่างนี้เลยทุกคน
ใช่
ครับ
อืม
หนูจะดู
บรรยากาศร้านนี้ครับร้านแซ่บแหกโค้งครับ
ต้นแหกโค้งเลยเหรอ
อยู่ใช่ชื่อร้าน ผมเคยมารีวิวแล้วร้านเนี้ย
อืม
เคยพี่เขาว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากลองว่ามันจะแซ่บไหมก๋วยเตี๋ยวกาฬสินธุ์ผม
แซ่บแหกโค้ง
<laughs> ก็เลยพามากินร้านนี้แหละ อืม ก็ มันอยู่ติดถนน
อร่อยครับอร่อยมากเลย
บ้านนงบ่อ อำเภอยางตลาด
อืม อร่อยไหมครับ
อร่อยพี่ เอาได้ อ้าวไม่กินเลยน้อง
ถ้าถ้า เอฟ ซี จะมาหาเนี่ยคือต้องมาตรงไหน
<laughs> มา ตรงนี้ครับ ตรงปากทางห้องฮีเขตอำเภอยางตลาด
อ่า อ่า
นะครับอย่าลืมเลยนะครับ ปากทางห้องฮีเขตอำเภอยางตลาด
หรือ
อืม
หรือปั๊มน้ำมันอะไร
ปั๊มน้ำมันเขาเรียกปั๊มน้ำมัน บางจากครับ
อืม
ใช่
ก็ตรงข้ามปั๊มน้ำมันก็เข้าไปไม่ไกลนะ
ใช่ครับอยู่ทุ่งนาเลย พี่เขามาหาผมมาแบบ ต้องถามคนนะเมื่อกี้ <laughs> มาแบบไม่ให้นัดหมายไว้แต่ว่าต้องถามคนด้วยถามปั๊มน้ำมันใช่ไหมพี่
ถามอยู่สามปั๊มนะกว่าจะเจอ
<laughs> เกิดกว่าจะมาเจอผม
ครับก็ได้มากินก๋วยเตี๋ยวในอันนะครับแล้วก็ตำป่าของในอันก็คือ
ครับ
ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะเพราะว่าอยากเจอในอันมาตามหาในอันนะครับได้กินข้าวกันก็ถือว่าโอเค หลังจากนี้เรากินเสร็จทานเสร็จแล้วก็ ผมจะไปส่งในอันเนาะ
ครับ
ครับ ก็ อย่าลืมติดตามเพจ อ่าช่อง สีแดงของ อ่านายอันอารันภูธาตแร่
ของครับทาง ทาง YouTube ครับ คนกาฬสินธุ์
อืม
อรัญภูธาตแร่ใน YouTube ครับ
อืม
ครับผม ขอสักครู่นะครับ
ไม่รู้อ่ะ
ครับผม
กดจุดได้ป่ะ ว่าไงหนูว่าไง หนูว่าไง
หนูบอกว่า ขอให้ แล้วหนูขอดูหน่อยนะ
ไม่ไม่ต้องทำแล้ว นั่ง
อืม
นี่นะเห็น ตำป่าก็แซ่บนะ
นะครับอืม
ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ
พ่อค่อยค่อยถ่ายตอนที่ ไปส่งเหรอ
อืม
เออ ดูที่เขาเอียงเราเหรอ ก็
น่องใหญ่มากครับ น่องไก่ <laughs> ใช่ไหมพี่
เปื่อยเปื่อยด้วย
เออ
เปื่อยด้วยอร่อยนะ
อืม อืม
อร่อยมากเลยนะ
ครับ อร่อยครับเพราะว่า
น้ำซุปเด็ดนะ
ครับใช่น้ำซุป
อันนี้เรียกอะไรครับ
ตีนไก่ครับผม
อ๋อ
ตีนไก่
ถ้าถ้าพูดพอ
เขาพูดเฉพาะก็เรียกอะไรล่ะ ขาไก่
ๆโอเค
ครับอืม อืม
วันนี้คืออิ่มมากเลย
ใช่ ครับพี่เดี๋ยวนี้คุ้มค่ามากเลยท่านผู้ชม
อิ่มมากเลย
นะครับใช่ พี่เขาเป็นคนนิสัยแบบดูดูดีครับน่ารักอยู่ นะครับ แบบ เลี้ยงผมดีมากครับต้องวันนี้ ขอขอบคุณพี่เขามากเลย <laughs> วันนี้ ค่อนข้างที่แบบพาผมกินจนอิ่มเลย พาเขาไปเที่ยวในเมืองบ้าง
ตามหาจนเจอแล้ว จากใต้
ครับ
จากภูเก็ตเลย
เออ อยากเจอตัวจริงไหมพี่
<laughs> อยากเจอตัวจริง
เออ อืม
โอ๊ะ เออ ทำไมไม่มีใคร
ตำป่าก็อร่อยมาก
ปาก
ปกติไม่เคยกินตำป่า
เดี๋ยว
เคยกินแต่ตำส้มตำ
มาเราต้องการ
เดี๋ยวภูเก็ตบ้านพี่เขาก็เดี๋ยวนั่นอาหารแพงนะครับพี่เขาบอกเลย
น้ำแพงมาก
มากินที่นี่ถูกเนาะพี่เนาะ
ไม่ไหว
ราคาถูกกว่า
ยัง หลอกเอง ก็ของจริงอ่ะ
อิ่มละ
เอ้า พอนะมันจะหมด
ตำแดงในรถก็มีลูก
อืม
แต่มันแก้วใหญ่ไป
มานะ
แต่มันแก้วใหญ่มันจะพอไหมหรอก
โอ้ดี
เจ็บท้อง
อืม
เผ็ด
ครับ อร่อยมากหมดนะพี่
หมดหมดหมดเลย
หมดแสดงว่าพี่เขาอร่อยมากถึงหมด
อร่อยมากเลย
ของผมก็หมดเหมือนกันนั่นแหละ รสชาติดี ครับ อืม ถ้ามาไม่ทันร้านนี้ ประมาณสักบ่ายสามนะครับยังไม่ถึงบ่ายสามหรอกก็หมดแล้วก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ขายดีเนาะ
ครับขายดีแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ส่วนมากก๋วยเตี๋ยวไก่ขายดี ต้องมาเช้าเช้านิดนึง สิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงตรงก็จะได้กินอยู่ เมื่อกี้ก็ตามหามาหลายร้านกันมีแต่ร้านหมดนะพี่
อืมปิด
มาถึงร้านนี้เนี่ยร้านที่สามนะ ถามมา พาพี่เขาขี่รถถามในหมู่บ้านแถวอำเภอตลาดแล้วสองร้านเมื่อกี้ปิดหมดแบบมันหมด <laughs> แล้วก็มีร้านนี้แหละยังไม่หมดนะ ก็เลยได้พาพี่เขามากินร้านนี้ครับ เรียบร้อย อร่อยมาก
เกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย สุดยอดครับ เรื่องครับไม่เหลือเลย หมดเกลี้ยง
เนื้อตำป่าเนี่ยเนื้อตำป่า
น้ำป่าโอ้น้ำป่าแล้วเตรียมดูครับสักซ้อนหนึ่งดีกว่าพี่มันจะไม่ไหวแล้ว
อ่าชิมสักช้อนอ่ะ
ลองดู สักซ้อนหนึ่ง ดู รสชาติจะเป็นยังไง
อ่าลองดูครับ
อืม
อร่อยนะผมก็กิน
นี่นะครับ ครับผม ลองดู อืมนี่เหรอพี่อ๋อ ตำป่ารสชาติใส่หอย ลองกินตัวนี้ก่อนครับรสชาติเป็นยังไง
ใส่หอยด้วย
อืม <coughs> โอ้โห <coughs> เจ๋วจริง รสชาติเข้มข้นมากโอ้โห ครับ นี่แหละบรรยากาศร้านครับ บรรยากาศร้าน ร้าน อ่า นะครับ ร้านแสบแหกแหกโค้งครับร้านเนี้ย
แซ่บแซ่บไม่ใช่แซ่บ
แสบ แสบแหกแสบแหกโค้งที่ผมเคยมาถ่ายแต่ก่อนนี่แหละ ครับครับ บรรยากาศติดถนนเลยบ้านหนองบ่อในอำเภอยางตลาดครับ บรรยากาศหน้าร้าน เขาเนี่ย
เท่าไหร่ครับ